เพื่อนๆ ดูผัก อันนี้เป็นคาบุนะคะ คาบุที่ปลูกไว้ดู มีใครมาทำลายละ น่าจะเป็นหมานี่แหละ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วดู โอ้โห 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 ใคร ใครเป็นคน ใครเป็นคนทำอันนั้น ฮะ ใครทำนะเพื่อนๆปลูก ปลูกไว้นะ มาขุดดิน ขุดฝังนุดูดู โอ้ยดูน่าจะเป็นทองดำแหละ ทองดำนี่แบบว่า คือให้อาหารไม่ตรงเวลาก็ไม่กินนะ งอน ทองดำเพื่อนๆจำได้ไหม สามปีที่แล้ว อู้ดูดู อันนั้นเป็นหัวไชเท้านะ สามปีที่แล้วที่เขาตัวเล็กๆอ่ะเนี่ยตอนเพิ่งเอาเอามาตอนสามปีที่แล้วตอนมาครั้งที่แล้วเนาะ โตแล้วค่ะเพื่อน แต่ว่าเขาเขาออกเป็นสี สีน้ำตาลนะ เดี๋ยวนี้ อันนี้ผสมอาหารผสมอะไรให้กิน ดูดูดู ไม่ถูกรสชาติก็ไม่กินนะ งอนนะ ดูนอนบนแปลงผักเฉยเลย โอ้โห นี้อันนี้ อันนี้นาคนะ ชื่อนาค นาคอันนี้ดื้อ ดื้อนะคะ กัดชอบกัดไก่ด้วย ชื่อนาค ดูเพื่อน นี่คือปัญหาของการปลูกผัก ต้องหาอะไรมาล้อมอะแถมมีหมัดเยอะด้วยนะ ในปุ๋ยขี้ไก่อนุมูลอะ นี่ไปเก็บกระถินมา <laughs> ในปุ๋ยขี้ไก่นั่นแบบขึ้นเต็มเลยอะ ก็เลยจะได้กินไหมเนี่ย สงสัยจะเลิก เลิกลมละ คือเราอยู่ไม่นานไง ขึ้นเต็ม ดูดูดู หลักฐานคาตาเลย ดู อุตส่าห์เอาเม็ดมา จากต่างแดนดู ทองดำ ไป ไม่เอา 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 ไปนู่นไป ไป มา กุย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 จะมาไหมเรียกแบบญี่ปุ่น กุยกุยกุย เฮ้ย ว้าวว่ะกุยกุยกุย ทองดำนี่ทองดำ ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้หมัดเยอะไปดีกว่า โอเคค่ะเพื่อน บายบาย พามาดูผู้ทำลายแปลงผักของเรา นี่ ไปแล้ว ดูมันกระโดดใส่ นี่หมัดเต็มเลย